ครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมพวกผม TC Pok ครับผมวันนี้ก็มา กินอ่าลาบปลาครับ ลาบปลาเนาะอันนี้ข้าวเหนียวครับผมข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียว อันนี้เป็นต้มปลานะฮะ ต้มปลา ต้มยำปลาครับผม เป็นลาบปลาเป็น ไส้กรอกพริก วันนี้จะมากินมะระครับผม มะระนี้ไม่ใช่มะระเกษตรนะครับมะระเกษตรที่มันมันจะใหญ่นะครับผมนี่เป็นมะระ ตามแถวบ้านนะครับเป็นมะระกับสวนกับนานะฮะ ไปเก็บมาครับผมอันนี้เป็นแคบหมูฮะแคบหมูแล้วก็ อันนี้เขาเรียกว่า ผักหินมา ผักกาดหินเมื่อก่อนแถวบ้านเอิญยังประมาณนี้ครับผมแต่คนไทยก็น่าจะไปเรียกว่าผักกาดนะครับผมผักกาดที่ไว้ใช้ ทำส้มผักนะฮะผม อีกอย่างหนึงก็เป็นผักกาดเขาเรียกว่าอะไรนะ วาซาบิเออวาซาบิอีสานวาซาบิเมืองไทย นะฮะมา กินข้าวกันครับผม นะครับกินข้าวกันแซ่บๆครับผม ยำมื้อแลง ไปคำแรก ชิมลาบกินลาบกันเลย อู้ลาบปลา อืม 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 คุณพริกนี่ ลองไปครึ่งนะ อืม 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 กลางผม ผักกระถินนะอืมดูไปผักกระถินก็มือ อืม ข้างรั้ว ผมอืม อืม ทบ กดเส้น อืมเรามากินผัก มะระกันดูครับ อืมลอง ครั้งแรกครับ อืม กินได้โอเค เห็นจากเขากินกันนะ <laughs> เรากินคลิปแรกครับผม โอเคนะ เมื่อก่อน เป็นเด็กเนาะกินไปมันขมขม ตอนนี้ กินได้ครับผมทุกคน แสดงว่าผมประสบความสำเร็จ <laughs> อืมผักกาดครับผมมาเนี่ยวาซาบิเมืองไทยลองดูนะ แซ่บ อืม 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 โอเค ก็กรอบนะ ครับ เอาละ กินข้าวแรงกัน กินข้าวแรงครับ บ้านอยู่ลมนะ ว่าภาษาลม ใครฟังไม่รู้เรื่องนะ ก็ฟังไป <laughs> มาต่อ อืม คำไง ขอโทษในความไม่สุภาพนะครับเวลากิน <laughs> อ้าปากกว้างเลย อืม ปากอย่างนี้ก็แซ่บจัง อืม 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 อืมก่อนนะ อืมอืม หวาน อืม อืม มันเข้ากันเนาะอืม อืม อืม ลาบปลาแม่ให้ได้กิน อืม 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 เนาะ เผ็ดนะนี่ <laughs> อืม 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 ส่วนมากเป็นพุงปลาครับผมอืม อืม อืม ระวังก้างนะ <laughs> เผ็ดพร้อม บอกเลยครับน้อง ช่วงนี้ก็หน้าฝนนะผม ช่วงนี้ก็เป็นปลายฝนต้นหนาวนะเพชรบูรณ์กำลังเย็นนะ ฝนพายุกำลังไป อืม อืม อืมอืมต้องกลับพริกด้วย อืมเขาบอกกินพริกกระดังครับอืม อืม อืม วัน ตาโค อืม ใบบุกเหลือแก อืม มาเด้อครับเด้อเข้าเลย อืม องปลา อืม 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 อร่อยอืม อืม เงียบปะอืม เขาจะก่อนแล้ว ลาบปลาเยอะ อืมอืม อืมงับได้ อืมอืม มันเข้ากันนะต้มกับลาบ อืม อืมนั่นยัง ไม่สุดท้าย อืม กินหลายคนนี้ไปแล้วครับแซ่บตัว <laughs> อืม ไม่สุดท้ายครับ ไม่มีสตาร์ดิน <laughs> รีบเลยครับ อืม อืม เผ็ดเถอะ อืม อืม เผ็ดครับ กินน้ำก่อน โอ้ สุด เผ็ด น้ำตาจะไหลครับทุกคนดูดี เผ็ดเนาะ โอ้ยกินพริกบ่เผ็ดก็เข้าโรงพยาบาลนะไอ้หลี หาหมอ ใครกินพริกไม่เผ็ดหาหมอนะครับผม ผมกินเผ็ด อืม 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 พอครับอืม อืม โอ้ม เหงื่อไหล เผ็ด ทุกคน ป่วยแล้วคำสุดท้าย เผ็ดเจอ ลาบก็เผ็ดอยู่แล้วนะดูดินแดง มา คำสุดท้ายครับเป๊ปซี่ครับผม อืม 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 กินให้หมดครับ เกลือวะ อืม อืมอืม อืม โคตรเผ็ด สุด ครับก็ อิ่มแล้วนะครับผม สุดยอดครับ อืมต้มปลา ลาบปลา เมนูวันนี้ครับผมถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ TC Pok ด้วยนะครับ วันนี้ TC Pok ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ เฮ้ยเผ็ด <laughs>